อ่านรัสเซียไม่ยากตอนที่เก้า ตัวแปร ปา แป โป ปู ปึย ปยา เปีย โย ปิว ปี ตัวแปรออกเสียง เป เป เมื่อตัวแปรอยู่กับสัญลักษณ์กำกับเสียงเบาจะออกเสียงเป็น เป เป คราวนี้เรามาดูเมื่อตัวแปรผสมกับสระเสียงหนักนะคะ สระเสียงหนักคือสระ อา แอ โอ อู อื เมื่อตัวแปรผสมกับสระเสียงหนักจะได้เสียงหนักนะคะ คือ แปอา ปา แปแอ แป แปโอ โป แปอู ปู แปอึย ปึย เรามาสังเกตนะคะ เมื่อตัวแปรผสมกับสระเสียงเบานะ สระเสียงเบาคือ ยา เย โย ยู อี นะคะ เวลาผสมออกมาแล้วเนี่ย เสียงเขาจะเหมือนกับมีสัญลักษณ์กำกับเสียงเบากำกับอยู่ที่ตัวแปรนะคะ แปยา ปยา แปเย เปีย แปโย โย แปยู ปิว แปอี ปี คราวนี้เรามาออกเสียงอ่านสระเสียงเบากับสระเสียงหนักเป็นคู่ๆกันนะคะ แปอา ปา แปยา ปยา แปแอ แป แปเย เปีย แปโอ โป แปโย โย แปอู ปู แปยู ปิว แปอึย ปึย แปอี ปี ปา ปยา แป เปีย โป ปิว ปู ปิว ปึย ปี โอเคค่ะ คลิปนี้จุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ